เอ้าทำไมไม่ดูดีๆอ่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ รถก็ไม่ได้ให้ขับ ให้ช่วยดู GPS หน่อยก็ยังทำไม่ได้
อ้าวใครจะไปรู้อ่ะก็ตอนแรกที่ฉันดูอ่ะมันยังอีกตั้ง5 กิโลเลย
ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีคุณ
ฉันก็ทนมานานแล้ว ต่างคนต่างไปเลย
เดี๋ยวผมส่งคุณถึงงานปาร์ตี้บ้านลูกค้าของคุณ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะไปคุยงานกับลูกค้าของผมต่อ เดี๋ยวตอนเย็นน่ะคุยงานเสร็จแล้ว ผมรีบมารับคุณนะ
ค่ะ งั้นเราก็รีบไปเถอะค่ะเราต้องทำเวลานะคะงานเนี้ยฉันสายไม่ได้ ฉันต้องตำส้มตำให้เสร็จก่อนที่ลูกค้าจะมา
ไปเราไปสู้กัน
ไปค่ะ
ตื่นตอนเช้าอ่ะมันดีจังเลยเนาะ ที่รัก ดู GPS ดีๆนะ ถนนเส้นนี้ซอยมันเยอะ เดี๋ยวจะหลงทางเสียเวลา
คุณไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะงานฉันฉันไม่ทำให้พลาดหรอก ที่รัก มันเลยซอยมาสักพักหนึ่งแล้วอะ
เอ้าทำไมไม่ดูดีๆอ่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ รถก็ไม่ได้ให้ขับ ให้ช่วยดู GPS หน่อยก็ยังทำไม่ได้ แบ่งงานกันทำหน่อยดิ ผมขับรถอยู่นะ
อ้าวก็ใครมันจะไปรู้อ่ะก็ตอนที่ฉันดูอ่ะมันยังอีกตั้ง5 กิโลเลย เนี่ยเสียง GPS มันยังไม่เตือนเลย สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือเปล่าจะมาโทษฉันได้ยังไง
คุณอย่ามาอ้างข้างๆคูๆเลย ที่ผ่านมาทุกเรื่อง อ้างนู่นอ้างนี่ตลอด มีแต่คำแก้ตัวไม่เคยแก้ไข
แล้วทีคุณล่ะ พึ่งพาฉันตลอดไม่มีความเป็นผู้นำเลย
ดูเหมือนงานของคุณน่ะจะไม่ทันแล้วนะ คุณรีบโทรแจ้งลูกค้าของคุณ ส่วนผมอ่ะเดี๋ยวจะเลี้ยวรถไปหาลูกค้าของผมก่อน
เดี๋ยวคุณ GPS บอกว่าซอยข้างหน้านี่ก็เข้าได้นะ
คุณเป็นคนให้ผมใช้เส้นทางข้างหน้าเองนะ เดี๋ยวไม่ทันอ่ะไม่ต้องมาโทษกัน
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวซ้าย คุณมาถึงแล้ว
นี่ไง ไม่เชื่อผม หลงทางกันไปใหญ่ละ คุณรีบโทรหาลูกค้าถามทางเร็ว
คุณลูกค้าคะ
คุณรับเหมาส้มตำนอกสถานที่ยังไง รู้ไหม นี่มันเลยเวลาแล้ว บอกคุณให้ทำการบ้าน คุณบอกคุณมาเองได้
พวกเราใกล้ถึงแล้วค่ะ หลงทางนิดหน่อยค่ะ
ไม่ทันแล้ว แขกมากันเต็มบ้าน ยกเลิกไม่เอาแล้ว แม่ค้าตอแหล คอยดูนะ จะไปโพสต์ด่าแล้วก็แฉลงโซเชียลเลย
เคน เคนไปทำงานของเคนเถอะ ลูกค้าบอกยกเลิกแล้วอ่ะ
เพราะคุณคนเดียว ดื้อด้านจะมาทางนี้ให้ได้ ตอนนี้ยังจะให้ผมกลับไปหาลูกค้า จะทันยังไงอะผมไม่อยากอยู่กับคุณละ
คุณจะไปไหนอ่ะ ก็ไม่ใช่เพราะฉันเหรอ ที่อยากจะช่วยเหลือคุณแบ่งเบาภาระคุณในวันหยุดอ่ะ เคนนี่เราหลงทางแล้วนะ คุณจะไปไหน
ไปไหนก็ได้ที่ที่ไม่มีคุณ
เออฉันก็ทนมานานแล้ว ต่างคนต่างไปเลย คุณจะไปไหนอ่ะ
แล้วคุณอะจะไปไหน ยังไงอะงานของผมอะก็ไม่ทันละ ถือว่าเรามาเที่ยวตรงนี้ละกัน
งั้นเหรอ แต่ฉันก็มีส้มตำอยู่หลังรถที่ลูกค้ายกเลิกนะ ฉันจะตำให้คุณกินเอง <laughs>